สวัสดีนะครับ ก็มีคนถามมาเยอะมากเลยว่าเฮ้ยพี่ครับผมหาทองคำไม่เจอ ผมหาคู่เงินนู่นนี่นั่นไม่เจอนะครับผมอยากจะบอกให้เลยว่าทำง่ายๆแบบนี้ครับผมอ่ะเริ่มจากการที่เราเปิด MT4 มานะคุณก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้ คุณมากดตรงนี้ มันก็ยังมีสกุลเงินที่แบบยังไม่ครบเห็นปะเนี่ยใช่ไหมครับที่คุณมากดตรงนี้ทำยังไงดี ดูตรงนี้เลย เราจะมากดคลิกขวาที่ช่องตรงนี้นะครับ ที่มันช่องขาวๆนี่ครับ กดคลิกขวาขึ้นมาป้างขึ้นมาแบบนี้ และกดให้มัน show all แบบนี้เลยนะครับ เพื่อพอกด show all แบบนี้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะมารัวๆมาเยอะมากๆ หลังจากนั้นคุณก็มาตรงแถวๆเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ แล้วก็ นี่เลยข้างที่มันมีลูกศรนะครับ แล้วคุณก็มาดูที่ Forex เห็นไหมครับว่ามันก็จะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นคุณอยากจะเลือกคู่ไหนนะครับ มีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทองคำก็มีนะเห็นปะ Forex Gold นะครับ ก็นี่เลย เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ นี่คือทองคำและหลังจากนั้นคุณจะเลือกอะไรก็เลือกได้เลยนะครับ มีหมดเลย ข้างล่างนี่นะครับก็เป็นลูกศรเนาะ กดเลื่อนลงมาข้างล่างได้เรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมาได้เรื่อยๆ เลื่อนลงมาได้เรื่อยๆ เอาเท่าที่คุณพอใจเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเรื่องของการหาคู่สกุลเงินที่คุณต้องการ แต่คุณหาไม่เจอ สรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับว่ามากดที่ตรง Market Watch ตรงนี้ แล้วก็มากดคลิกขวา นี่แล้วก็มาที่คำว่า Show All นะครับ แล้วคุณจะเจอทุกอย่างที่คุณต้องการเลย ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ลองไปทำดู ก็เป็นกำลังใจให้กับมือใหม่หัดเทรดทุกๆคนเลยนะครับ อยากจะเทรดชนะเชื่อผมชนะกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ